สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวนะฮะ รถ Victory Magnum รถตู้คีบนะครับ ยี่สิบเอ็ด Century Edition นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้เคยรีวิว สอง กล่อง และนี่ก็คือ สอง กล่องนะฮะ รถตู้คีบจะมีด้วยกัน สี่ กล่องนะครับ ใน หนึ่ง ชุดนะฮะ ก็จะมีตามติ๊กติ๊กติ๊กนี้เลย ก่อนหน้านี้เรารีวิวไปคือคันสีฟ้ากับคันสีขาว ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีดำกับสีแดงนะครับ โอเคจะมาเปิดดูทีละกล่องเลยนะฮะ คลิปนี้ไม่มีการประกอบแต่อย่างใด จะเปิดกล่องแค่ดูแผงข้างในอย่างเดียว เพราะว่ารถยืมเขามานะครับ อ่ะ อันดับแรกคือสีดำนะฮะ สิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็ยางฮาร์ดสีล้อนี่นะ ชุดเฟือง ล้อเล็กสีทอง part สีแดงกับ body สีดำของ Victory Magnum นะครับ พร้อมกับตัวโครง Super One กับปีกที่เป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ส่วนใหญ่สติกเกอร์จะเหมือนกันต่างกันแค่ตัว body แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คู่มือการประกอบโครง Super One นั้นก็ดูได้เลย ส่วนใครประกอบไม่เป็นดูคู่มือและงงสามารถหาดูได้ใน Mini four Wheel Basic นะครับ เกี่ยวกับการทำประกอบโครง Super One นะฮะ ไปเลือกชมเลือกดูได้นะครับ โอเค จบชุดแรกนะฮะ เราก็เก็บให้เรียบร้อย ต่อมากล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองอ้อรหัส ให้ดูยัง เก้าสองสองเก้าเจ็ด นะครับ กล่องที่สองนะฮะ เยอะนิดหนึ่ง ต้องบอกว่ารถตู้คีบไม่มีจำหน่ายแบบว่าตามช็อปทามิยานะ คือเหมือนต้องไปคีบจากตู้เอานะฮะ จะเป็นเซตเซตเลยก็มีหลายเซตเหมือนกัน ผมก็ได้มาไม่หมดหรอกสำหรับเซตสีแดงนะครับ ก็จะมีล้อทองที่เหมือนกันนะฮะ อันนี้จะต่างกันนิดหน่อย มันเป็นล้อเล็ก หน้าแคบหลังกว้างแบบฮาร์ดสีขาว ชุดเฟือง Super One คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็ body สีแดงใสนะฮะ พร้อมตัว part Super One สีดำ ปีกกับโครงเป็นสีแดง และสติกเกอร์เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับ คู่มือการประกอบคงไม่ต้องดูเนาะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ครบแล้ว เดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปนะก่อนหน้า คลิปสองอันก่อนหน้าที่เคยรีวิวนะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะ ชอบถูกใจกดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ขอบคุณไวรัส mini โฟวิลสปอนเซอร์ของเรานะฮะ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้นะครับ ทักไปทางเพจไวรัส mini โฟวิลแล้วบอกมาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านไวรัส mini โฟวิลถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ